มันไม่ใช่รถของป้าน่ะป้าก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะ คือเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราละจริงป้าจริงๆนะป้าขับรถเป็นสวัสดีค่ะป้าแมวจะพามาดูรอบๆคันรุ่นใหม่แล้วก็นี่คือกุญแจนี่นะคะคือกุญแจของ Ertiga คันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเนี่ยที่ป้าแมวจะ พาขับแล้วก็ทดลองขับแบบเร่งเร่งเร็วๆเลยค่ะแต่ทีนี้มาดูรอบคันกันก่อนนะคะดูด้านหน้าก่อนเลยดูตั้งแต่ กระจังด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมเป็นโครเมียมเป็นแท่งๆนะคะเป็น1 2เป็น3 4ชั้นนะคะตามแล้วก็โลโก้ Suzuki ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ นี่มาดูตรงที่ไฟก่อนนะคะตรงเหนือดวงไฟนี่จะมีเป็นโครเมียมนะคะตอนแรกป้าคิดว่าไฟไม่ใช่นะคะเนี่ยตรงนี้เป็นโครเมียมอันนี้ก็เป็นไฟ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนไล่อันนี้ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะคะไฟเลี้ยวค่ะแล้วก็ไล่ลงมาด้านนี้จะเป็นคิ้วเป็นสีดำด้านเป็นไฟตัดหมอกนะคะดวงใหญ่เลย ไล่ลงมาตรงนี้นี่แล้วก็อย่าลืมนะคะ นี่ สีแดงแป๊ดเลยสีดำนะคะตัวหนังสือสีดำนะคะอย่าลืมนะคะนี่ป้าใบให้แล้วนะ แล้วก็มาดูด้านกระจก ด้านคนขับด้านนี้เลย VVT นี่นะคะ นี่เป็นกระจก แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่นี่ค่ะจะเป็นยาวลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ไล่ลงมาประตูส่วนประตูที่ขับ ที่เปิดเนี่ยเป็นโครเมียมจะเป็นโครเมียมตัดกับสีรถนะคะนี่เซ็นเซอร์อยู่นี่นะคะ นี่นะคะ ไล่มาดูไฟท้ายเลยค่ะ ไฟท้าย นี่ไฟท้าย สวยหรูอลังการเลยเห็นไหมคะนี่นะคะเดี๋ยวป้ายืนตรงนี้เหอะนี่นะคะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกอยู่นี่นะคะส่วนนี่ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่นี่นะคะไฟเบรกดวงที่3อันนี้ก็ ที่ปัดน้ำฝนค่ะที่ปัดน้ำฝนไล่ลงมาก็เป็นโลโก้เป็นโครเมียมซูซูกิอันนี้ที่ตรงที่จับเปิดนี่ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวป้าดู มีนั่นไหม ไฟส่องป้ายทะเบียนจะมีซ้ายขวานะคะอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์มี1ตัว2ตัวนะคะ Ertiga GX นี่นะคะอันนี้ไฟทับทิมอยู่นี่นะคะนี่นะคะไล่ดูเลยนี่นะคะขอบล้อเบอร์15ค่ะแล้วก็ ตัวล้อนี่จะเป็น อลลอยด้านหลังดัมเบรกนะคะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะคะแล้วเดี๋ยวป้าก็จะ นั่งแถว3ให้น้องซันเขาขับเร่งความเร็วแล้วหลังจากนั้นป้าก็จะทดลองขับ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ป้าจะไปนั่งตอนที่3นะคะตอนที่3ของรถ แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะขับเดี๋ยวป้าจะเร่งป้าอยากไปทดลองดูซิว่าถ้านั่งแถวที่3เนี่ยจะเป็นไงนะคะตามป้ามา โอเคขึ้นมาเลย เดี๋ยวน้องซันเอา สวิงเลยนะคะ ลำพังป้าขับเองป้าไม่กล้าเร่งความเร็วเพราะมันไม่ใช่รถของป้าเนาะ <laughs> นี่ป้านั่งอย่างนี้นะป้านั่งไขว่ห้างดูนะดูความกว้างขวางแล้วดูเวลาป้าไขว่ห้างเนี่ยดูขาหัวเข่าป้านี่ห่างกันเยอะแล้วระบไอ้รถเนี่ย เขาปรับระดับเอนอะไรแต่อะไรได้เนาะแล้วนี่ที่วางมือนี่เห็นไหมคะเอาเลยนะดูนะคะนี่เขาเร่งความเร็ว เร่งความเร็วแล้วก็โอ้โห เร็วมากเร็วสุดๆดูนะคะป้ายังนั่งแบบนิ่งๆสบายๆอ่ะ นะคะดู นั่งแบบนิ่มเลยสบายแล้วก็ความเดี๋ยว การส่ายนั่งนี่มันป้าไม่อย่าเดี๋ยวป้าจะรอดูตอนเขาขึ้นเนินข้างหน้าจะดูซิว่าหัวป้าจะกระโดดไหม หลังคานะคะเนี่ยดูเนี่ย ความสูงเนี่ย สูงนะคะเนี่ยไม่หัวป้าไม่ตรงไม่ติดหรอกอีกอย่างป้าตัวแต่คนสูงกว่าป้าก็160 170ก็นั่งแบบสบายๆ นะคะไม่อึดอัดไม่คับแคบ นี่ตอนนี้น้องเขาเร่งความเร็วแล้วเขาเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะคะป้าก็ยังนั่งนิ่งอยู่ขึ้นเนินตอนนี้ขึ้นเนินนะคะ เนินมีกระโดดไหมไม่กระโดดเลยนั่งนิ่งนั่งแบบสบาย นะคะ แล้วก็ดูแอร์เนี่ยป้านั่งอยู่แถวที่3แอร์เนี่ยจะอยู่ตรงแถวที่2นะคะ แถวที่3ไม่ต้องกังวลว่าโอ้โหกลัวจะร้อนหรือแอร์ไม่เย็นเย็นค่ะ เย็นกำลังสบายไม่เย็นหนาวเฉียบเอาเย็นกำลังสบายสบายดีกว่านะคะ นี่ ตอนนี้น้องเขาเหยียบ เบรกเวลาเขาเหยียบเบรกเนี่ยไม่มีการหัวเงือบหงายไปข้างหน้าไม่มีนะคะแบบนั่งนิ่มๆเหมือนนั่งเครื่องบินยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ นี่ดู เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะดูตอนน้องเขาเลี้ยวเวลาน้องเขาเลี้ยวเนี่ย นี่เห็นไหมคะนี่นั่ง ไม่นั่งสบายๆล้วงอะไรกินก็ได้นี่นะคะหลุมเอาละเดี๋ยวป้ามาดูตรงนี้ต่อตอนนี้น้องเขาเร่งความเร็วสุดๆเลย ดูสิคะดูนะคะป้านั่งแบบนิ่มมากมีสายไหมคะไม่มีเลย แล้วรู้ดู น้องเขาเหยียบสุดๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะดูความเร็วของรถตอนนี้เร็วอ่ะตอนนี้เริ่มคลายแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะเหยียบเบรก ป้ามีตังค์ป้าจะซื้อ Ertiga นี่แหละแล้วจ้างน้องซันเขาไปเป็นคนขับ <laughs> เดี๋ยวนะรองวดนี้ก่อนนะ ป้ายสีแดงอยู่ข้างหลัง เอาคันสีแดงออกเลย นะคะมือป้าก็ล้วงอะไรเนี่ยล้วงข้าวเหนียวล้วงอะไรไปเรื่อยเปื่อย มันเพลินไงคะมันนั่งสบายแล้วมัน นี่เล่นไฟเขาซะหน่อยเนาะ ไหนๆก็ได้นั่งแล้วอ่ะ นี่อย่าลืมเบาะเขาเนี่ยนะพับเพิ่มอะไรได้หมดเรียบร้อยหมดนั้นนะ ที่เก็บของนี่ใต้นี้ก็เก็บได้นะคะเนี่ยใต้เนี่ย ใต้ตรงเนี้ยเนี่ยมีกล่องมีลังเป็นกล่อง เนี่ย กล่องรองเท้ากล่องอะไรเนี่ยเก็บทางนี้ได้หมดรองเท้าที่จะเปลี่ยนเวลาสาวออฟฟิศหรือ เวลาไปต่างจังหวัดต้องมีรองเท้าเปลี่ยน2คู่3คู่เนี่ย ใส่ตรงนี้ได้เลย ที่พื้นที่เขาเก็บพื้นที่เก็บอะไรได้เยอะมากนุ่มนิ่มมากเลยค่ะป้านั่งแบบสบายสบาย
ใจไหมครับ
ไม่มีสายไม่มีกระเทือนไม่มีกระโดดอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้ความเร็วที่สุดเท่าไหร่นะคะ
100ขึ้นนะครับ
เนาะ
แอร์เย็นไหมครับ
เย็นค่ะแอร์เย็น นี่ขนาดแถวที่3นะคะ
นั่งสบาย นั่งสบายใช่ไหมครับ
นั่งสบายมาก นั่งสบายแอร์เย็น รถเขาดีมากๆอ่ะนี่ขนาดแถวหลังสุดนะป้าเคยนั่งรถไอ้แถวหลังสุดแบบอย่างนี้แหละโอ้โห มันกระโดดอ่ะ มันกระโดดกระเด้งดุมดุมยิ่งเวลาขึ้นสะพานแล้วตอนลงสะพานนะไอ้รู้ป่ะลำไส้เหมือนไส้ป้ามันลอยเลยอ่ะแต่นี่ป้าไม่เป็นเลย <laughs> รู้จักเคยเป็นไหมล่ะเวลามันขึ้นแล้วมันลงสะพานรูปลงอย่างเงี้ยป้าไส้ป้าเหมือนป้าไส้ป้าขึ้นมาลอยแต่นี่ป้าเฉยๆไงไม่รู้สึกเลย
ตอนเปลี่ยนเลน
ใช่ไหม โอ้เปลี่ยนเลนก็แบบมันป้าก็ไม่ได้สายไม่โยกตัวป้าก็นั่งของป้าปกติอ่ะป้ามีตังค์ป้าก็เอาแล้วคันนี้แหละแต่ป้าจะเอาสีแดง สีแดง ป้าชอบสีแดง เมื่อกี้คุณอะไรนะมีคุณที่เขามาดูนะเขายังชอบเลยเขามาถามป้าป้าก็บอกโอ้แกจะมาหาสีเทา นี่เห็นไหมล่ะเดี๋ยวนะ สุดๆเดี๋ยวป้าลงก่อนนะเดี๋ยวป้าไปทดลองขับนะแต่ป้าจะไม่ออกถนนใหญ่ ป้าจะขับลงดูตรงนี้แหละเพราะว่าหนึ่งตอนนี้ ถนนใหญ่รถมันเยอะและอย่างเนาะ ช่วงนี้ มันไม่ใช่รถของป้าน่ะป้าก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะคือเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราละจริงป้าจริงๆนะป้าขับรถเป็น ไม่ใช่ขับได้อย่างเดียวขับเป็น <laughs> ไปนู่นเหรอหรือตรงนี้
ขับขับเลยครับขับพี่
นู่นเลยเหรอ
แมวขับเลยครับตามสบาย
เดี๋ยวป้าแม่จะทดลองขับแล้วนะ โอเค เอาลืมปรับกระจก นี่นะคะป้าแม่จะขับ จะทดสอบพวงมาลัยด้วยตัวเองไง นะ นี่ ป้าแม่จะขับวนพวงมาลัยเขา ไม่เรียกคมชัดลึกเนาะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ข่าวครับ
<laughs>
ครับลองใช้ขับเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยวตรงไหนคะ
ข้างหน้าก็
นู่นเหรอ
ขับได้ตามสบายเลยครับ
ได้เหรอ
โค้งหน้า
มีล้อมีได้เหรอไปได้อุ้ยตายไอ้หนุ่มนั่นมันนอนอยู่
ได้ครับ
โอ้โหพวงมาลัยเขาหมุนหมุนแบบ
นุ่มนวล
ปล่อยดิปล่อยเห็นไหม นุ่มนวลใช่ พวงมาลัยนุ่มนวล เมื่อกี้ที่น้องซันขับบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วันหลังป้าจะไปหัดขับอย่างนั้นบ้างนั้นอ่ะ
ครับ
เนาะ ดูสิ โอ้ยอยากออกถนนใหญ่แต่อย่าเลยรถมันเยอะ เนาะมาตรงนี้ โอ้โหโอ้โหตอบสนองดีเหลือเกินพวงมาลัย บิดเขาหมุนได้ตามใจดีจังเลยเนาะ
ลอง ช่วงล่างเป็นไงบ้างครับถ้า
โอ้
ขรุขระขรุขระ
ผมก็ไม่เป็นไรเลยไม่รู้สึกเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวอย่างกระทันหันดูดิ ว้ายพวงมาลัย เบา ใช้นิ้วก้อยนิ้วเดียวก็ได้มั้ง ต่อเนาะ ออกตรงไหนอีกอ่ะ นี่ โอเคไปทางซ้ายเนาะนะคะ
ซ้ายก็ออก
ไหนชู ไหนแล้วป้าจะ ชูเห็นไหมเมื่อกี้ป้าเร่งเร็วขึ้นหน่อยพอป้าเหยียบโอ้ยเขาสโลปนิ่มสนิทเลยเนาะ
เข้าไปตรงนั้นเลยไหมเดี๋ยวไปถ่ายรอบคัน
เดี๋ยวโอเค เข้าซ้าย
โอเคครับ
นี่นะฟู นี่วันนี้ ป้าก็ทดลองขับแล้ว แล้วก็น้องซันก็ขับอย่างใช้ความเร็วอย่างสุดๆเร่งสปีดยอมรับค่ะ ประทับใจมากยังไงก็ติดต่อที่น้องซันได้เลยนะคะมาพรพาณิชย์สาขาเทพารักษ์นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไซโยนารา